สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก10ล้อหน้ายาวให้ คุณลูกค้าได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ตรงกับวันที่5ธันวานะครับ ปี64นะครับ10ล้อหน้ายาวเครื่องยนต์เป็น EH 700ครับ168แรงม้า10ล้อหน้ายาวเพลาเดียวช่วงล่างใหญ่นะครับเป็นช่วงล่างมิตซูเพลาใหญ่แล้วครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับตัวนี้เป็นรถดำนะครับ10ล้อหน้ายาวคันนี้งานที่ผ่านมาก็คือถ่ายข้าวเปลือกอยู่ในโรงสีนะครับ เป็นรถที่ถ่าย ทอยข้าวเปลือกนะครับอยู่ในโรงสีที่สุพรรณนี้นะครับ ก็เป็นรถที่วิ่งงานอยู่ในโรงสีตลอดนะครับเป็นรถทอยข้าวนะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆเลยครับเป็นเครื่อง EH 700นะครับ168แรงม้าเพลาเดียวช่วงล่างใหญ่ ช่วงล่างเป็นมิตซูนะครับเพลาใหญ่แล้วนะครับ เพลาบุกี้ใหญ่นะครับ พวงมาลัยธรรมดาเบรกเดิมแต่ช่วงล่างเบรกเช็คไว้ใหม่หมดแล้วครับ กระบอกเบรก ทั้ง6ขาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ กระบอกเบรกผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เบรกใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยก็ไม่หนักนะครับเพราะเป็นเดิมๆนะครับพวงมาลัยก็จะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ สมัยก่อนผู้ถ่ายก็ ผู้รีวิวก็เคยขับอยู่นะครับ ถ้าของเดิมแล้วจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ช่วงล่างใหญ่นะครับ10ล้อหน้ายาวเพลาเดียวเครื่องยนต์ EH 700กระบะดำนะครับ เป็นดำยิงหน้านะครับ ไม่ใช่ดำยิงหลังนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรมานะครับโทร 0926670899 นะครับ ราคาขายกันอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับสภาพพร้อมใช้ สนใจก็มาดูรถกันได้นะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีคันนี้จอดอยู่ที่ใกล้ๆกับอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ลูกค้าสามารถไปใช้บรรทุกอ้อยบรรทุกมันบรรทุกไม้อะไรก็ได้ครับได้เลยครับ ช่วงล่างไหวนะครับเพราะช่วงล่างใหญ่แล้ว ไม่ต้องซ่อมนะครับคัสซีสวยนะครับคัสซีไม่มีขาดนะครับ เพราะรถคันนี้อยู่ในร่มตลอดนะครับที่ผ่านมาอยู่ในโกดังนะครับ เป็นรถถอยข้าวอยู่ในโรงสีนะครับ หัวสวยภายในก็สวยนะครับ เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นฮีโน่ของ EH 700นะครับ168 แรงม้าเครื่องดีมากครับ ลูกค้าสามารถไปบรรทุกอ้อยบรรทุกมันบรรทุกไม้อะไรก็ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นอ้อยกล่องก็คือจะเหมาะเลยครับเพราะคอกสูงอยู่แล้วนะครับ ใช้บรรทุกอ้อยกล่องได้เลยนะครับ ฝาท้ายก็สูงอยู่แล้วนะครับ หัวสภาพสวยนะครับ เดิมๆเลยครับนี่ครับ ชุดแต่งแบบ สมัยก่อนที่หน้ายาวเขาฮิตกันนะครับ ที่มีนะครับคันนี้มีหมดทุกจุดเลยครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องบินเป็นหงส์เป็น ราชรถอะไรเอ่ยมีครบหมดเลยครับที่หัวนะครับ นี่เลยครับ ดำนี่ยังยกไม่สุดนะครับ จริงๆยังยกได้อีกนะครับ10 ล้อหน้ายาวเพลาเดียวนี่เลยครับ เครื่องยนต์ EH 700ของ Hino นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ ลูกค้าสนใจอยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ช่วงท้ายมี QR code ขึ้นนะครับ สามารถสแกนไลน์ได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ ทรงสวยนะครับ เป็น 10 ล้อหน้ายาวเพลาเดียวเครื่องยนต์ EH 700ครับ ไม่มีผุเลยครับ สภาพสวยครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ทั้งช่อง YouTube นะครับ กราบขอบพระคุณครับ